Hello everyone, this video is about key vocabulary of reading to Changing Living Things in Unit six นะคะ on page one three seven and vocabulary in context A and B on page one four zero นะคะ ก็คือสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะเรียนในส่วนของ Key Vocabulary ในหน้า หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด แล้วก็แบบฝึกหัด A and B ในหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบ ของ Reading ที่ สอง นะคะ ก็คือ Changing Living Things นะคะ Okay everyone, let's start. The first is key vocabulary. The first word is a cell. A cell. Cell ภาษาไทยก็คือเซลล์นั่นแหละ เซลล์นะคะ เซลล์ในร่างกาย Part of speech it's noun. Part of speech เป็นคำนามนะคะ ว้าว เอฟเฟกเราก็คือเสียงไก่นะคะอ่าคำนามนะคะ Everyone, don't forget to write uh, down write down part of speech of each vocabulary on your textbook. อย่าลืมเขียน part of speech ของแต่ละคำในหนังสือเราไว้ด้วยนะคะอ้าวคำแรกก็คือ cell part of speech เป็นคำนาม For example ตัวอย่างเช่น a cell is the smallest part of an animal or plant. เซลล์เนี่ยเป็นส่วนที่เล็กที่สุดของของพืชแล้วก็สัตว์ของสัตว์แล้วก็พืชนะคะอ่ะสังเกตเซลล์นี้เป็นคำนามใช่ไหมส่วนใหญ่แล้วคำนามเนี่ยมันจะตามหลังตามหลังพวก article เป็นต้นนะคะ Next word is genes. Genes หรือภาษาไทยก็คือยีนนั่นแหละยีนเราจะชอบพูดว่ายีนเด่นยีนด้อยอันนี้ก็คือคำภาษาอังกฤษก็คือ genes นะคะถ้าเป็นคำเพียวๆของมันเลยนะมันจะไม่มี s ไม่มี s แต่การที่จะเป็นเซลล์ใดเซลล์หนึ่งเนี่ยมันจะต้องประกอบไปด้วยหลายๆหลายๆ genes ดังนั้น genes ตัวนี้ก็เลยต้องเติม s นะคะก็คือยีนนั่นแหละ Part of speech it's noun. For example, D N A it's made up of genes. D N A เนี่ย it's made up of แปลว่าประกอบไปด้วย genes ดี เอ็น เอ ประกอบไปด้วยยีน ดังนั้นยีนเนี่ยมันก็อยู่ใน ดี เอ็น เอ ลูกศรสวยมาก ดี เอ็น เอ ประกอบไปด้วยยีน ใน ดี เอ็น เอ จะต้องมียีนและยีนก็อยู่ใน ดี เอ็น เอ นะคะ Next word is crop. Crops ถ้าเป็นคำเพียวๆมันเนี่ยมันจะไม่มี s จะไม่มี s นะคะ จะเป็น crops crop crop ก็คือธัญพืชนะคะ ธัญพืช มันแตกต่างจาก plant ยังไง ถ้าเป็น plant เนี่ยจะเป็นพวกแบบพืชที่เป็นแบบต้นไม้อะต้นแบบเป็นต้นอะแต่ถ้าเกิดเป็น crops มันจะเป็นพวกแบบ crop จะเป็นพวกธัญพืชที่กินได้อย่างนี้ค่ะ part of speech เป็นคำนามนะคะ บริบทเนี้ยที่มันต้องเติม s เพราะว่ามันมี มันมีธัญพืชที่มากกว่าหนึ่ง ดังนั้นก็เลยต้องเติม s นะคะ part of speech เป็นคำนาม For example, we grow grow คือเราปลูก crops such as เราปลูกธัญพืชเราปลูกพืช such as ก็คือตัวอย่างเช่น corn and rice for food เราปลูกธัญพืชหรือว่าปลูกพืชตัวอย่างเช่นข้าวโพดและก็ข้าวสำหรับอาหารนะคะ ก็คือธัญพืช Next word is resistant. Resistant. Everyone, don't forget to pronounce the final final sound of this word. It's t t ตัว T นะคะ อย่าลืมออกเสียง final sound ด้วยนะคะ Resistant resistant. Part of speech it's adjective หมายความว่าซึ่งมีภูมิต้านทาน หรือว่าซึ่งมีภูมิคุ้มกันนะคะ The synonym of this word คำที่มีความหมายเหมือนกันแต่ว่าเขียนต่างนะคะก็คือ immune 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 มันจะเป็นอื่นอื่นขึ้นจมูกนะคะ immune immune have the same meaning with resistant มีความหมายเดียวกันแค่เขียนต่างกันนะคะอ่า resistant เนี่ยเป็น part of speech เป็น adjective. If it is verb and noun. If it is verb, just cut ant. ถ้าเป็น verb นะคะ ตัด ant ออก ก็จะเป็น resist ก็คือต้านทาน ต้านทานนะคะ และถ้ามันเป็นคำคำนามนะคะ ก็คือตัด t ออก แล้วเติม ce เข้าไป resistance ก็คือภูมิต้านทาน มีภูมิต้านทานอย่างเงี้ย เราจะพบว่ามีภูมิต้านทานก็คือ resistant นะคะ Next word is insecticides. Insecticides part of speech it's noun. คำนี้นะคะ นักเรียนจะคุ้นคำว่า insect คุ้นไหม insect insect ก็คือแมลง เติม I C I D E S เข้าไป insecticide แปลว่ายาฆ่าแมลงนะคะคำเพียวๆมันเนี่ยปกติแล้วจะไม่มี s แต่ในบริบทของหนังสือเราเนี่ย ใน reading เนี่ยมันมียาฆ่าแมลงหลายชนิด ดังนั้นก็เลยต้องเติม s เข้าไป ก็คือยาฆ่าแมลง part of speech เป็นคำนาม For example, farmers use insecticides to kill insect. อ่าชาวนาเนี่ยก็ได้ใช้ยาฆ่าแมลงเพื่อที่จะ kill ก็คือฆ่าแมลง ใช้ยาฆ่าแมลงเพื่อฆ่าแมลง Next word is to wrap, to wrap, to wrap. Don't forget to pronounce the final sound ตัว p to wrap ก็ part of speech เป็น verb นะคะเอาในในบริบทของหนังสือเล่มนี้นะ มันเป็น to wrap ดังนั้นมันจะต้องเป็น verb แน่นอน แต่ในบางบางบริบทนะ มันสามารถ it can be noun มันสามารถเป็นคำนามได้อีกด้วยนะคะ If you don't want uh, you don't want to use this word, another word that have the same meaning is cover or pack. ถ้าเราไม่ใช้คำว่า wrap wrap ก็คือหีบห่ออ่า sorry การห่อห่อนะคะ cover ก็ได้ cover ก็คือที่มันแบบคลุมอะปกคลุมก็คือที่มันแบบการห่อการปกคลุมอะไรสักอย่าง หรือว่า pack เราชอบพูดว่าไปแพ็คของไปแพ็คแพ็คนั่นแพ็คนี่นะคะ ก็คือเราจะใช้ใช้คำส่วนมากเราจะใช้คำว่า pack นะคะคือการห่อไปแพ็คของไปแพ็คนั่นแพ็คนี่ และถ้ามันเป็น adjective นะคะ แล้วก็เติม ped เข้าไป ก็จะกลายเป็น wrapped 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 มีตัวตัว d นั่นก็จะเป็น t t นะคะ wrapped adjective. Next word is to peel, peel, to peel เหมือนกันกับข้างบนของคำที่ หก นะคะ ก็คือในหนังสือเล่มนี้ part of speech มันเป็น verb แต่ในบางบริบทมันก็สามารถเป็นคำนามได้อีกด้วยนะคะอ่ะ to peel ก็คือปอกเปลือก ปอกเปลือก ถ้า if you don't want to use this this word, another words that have the same meaning is pare, pare or skin. Skin ปกติแล้วเราจะพูดว่า skin ก็คือผิว ผิวของเรานะคะ แต่ในบริบทนี้ skin ยังแปลว่าปลอกอ่า sorry ปอกเปลือกได้อีกด้วยนะคะ pare ก็คือปอกเปลือกเหมือนกัน มีความหมายเหมือนกัน และถ้ามันเป็น adjective, if it is adjective, just add ing ก็จะเป็น peeling, peeling ก็คือ adjective. And the last word is to spill, to spill. Part of speech เป็น verb นะคะอ่าเป็น verb แปลว่าการหกมันล้นอ่าหกล้นหรือว่ากระฉอกนะคะ ใช้ในบริบทกับพวกของเหลวนะคะ ถ้า if you don't uh, another word that has the same meaning ก็คือ overflow flow ตัวเนี้ยแล้วบอก the uh, waterfall flow น้ำตกเนี่ยมันไหลไหล แต่ถ้าเกิดเป็น overflow over แปลว่าเหนือ overflow ก็คือแบบไหลที่มันแบบมัน over อ่ะก็คือมันมันไหลแบบเวอร์วังก็คือมันล้นนั่นแหละอ่าเราสามารถ if you don't don't uh, don't uh, don't want to use to spill, you can use this word. It's the same meaning. ก็คือถ้าเกิดไม่ใช้คำว่า spill ก็ใช้คำว่า overflow ได้นะคะ ซึ่งถ้ามันเป็น adjective นะ adjective มันจะเปลี่ยนจาก spill ที่เป็น ll จะกลายเป็น spilled spilled ที่มันมีตัว t final final sound spilled หลังจากที่เราเนี่ยได้ลองได้รู้แล้วว่าคำศัพท์แต่ละคำนี่มันเป็นยังไง ต่อมา let's do key vocabulary by matching the words with the meaning อ่าต่อมาเรามาทำการจับคู่กันดีกว่า เดี๋ยวครูจะช่วยเราลองทำสักสี่ข้อดู และที่เหลือให้นักเรียนไปทำเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดู meaning กัน meaning คือความหมาย definition ของมัน Letter A plants grown for food พืชที่มันปลูกสำหรับสำหรับอ่าเป็นอาหารจำได้ไหม เมื่อกี้คำก็คือ match กับข้อ number three ก็คือ uh, crops ก็คือธัญพืชนะคะ next next letter take off take off the outside layer of something take off ก็คือเอาอะไรออก เอาบางสิ่งบางอย่างออก outside layer of something outside layer ก็คือชั้นนอก เอาเอาอะไรชั้นนอกของบางสิ่งบางอย่างออก ก็คือการปอกเปลือกนะคะ เอาบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ชั้นนอกออกนะคะ ก็คือ to peel. Next word, it's the smallest part of an animal or plant. ส่วนที่มันเล็กที่สุดของพืชแล้วก็สัตว์ สัตว์แล้วก็พืช เมื่อกี้เราไปแล้วก็คือ a cell and ข้อต่อมา chemicals chemical คือสารเคมีที่ used to kill insect สารเคมีที่ใช้ฆ่าแมลงก็คือ insecticides ก็คือยาฆ่าแมลงอ่ะโอเค ส่วนที่เหลือตั้งแต่ letter E to H ให้นักเรียนไปทำเองนะคะ Do by yourself. I believe you can do it.
After you match about key vocabulary, now I would like you to do vocabulary in context A on page one one four zero ก็คือเดี๋ยวเราหลังจากที่เราเนี่ยได้จับคู่คำศัพท์ทั้งหมดแล้วนะ เดี๋ยวเรามาทำ vocabulary in context A สักข้อสิ ในหน้าหนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์นะคะ เขาให้เราเนี่ย complete this sentence sentences with words in the box ให้เราเติมคำศัพท์ที่อยู่ในกล่องสีส้มเนี้ยลงใน sentence แต่ละข้อให้มันสมบูรณ์นะคะ ให้เราเลือกลง The first step, I would like you to uh, identify the part of speech of each word ให้เราระบุก่อนนะ อันดับแรกเลยนะ ให้เราระบุ part of speech ของแต่ละคำก่อน ใน แปด คำนะ ในในกล่องนี้นะ The first word sell sell part of speech เป็น noun คำต่อมา jeans เป็น it's noun peel ปอกเปลือกก็คือ verb spill มันหกก็คือ verb crops ก็คือธัญพืช พืชก็คือ noun next word insecticide ยาฆ่าแมลงก็จะเป็น noun resistant ซึ่งซึ่งมีภูมิต้านทาน ซึ่งต้านทานก็คือจะเป็น adjective and the last word wrapped wrapped ก็คือการห่อเป็น verb สังเกตนะสองคำนี้ spill ที่เป็น verb กับ wrapped ปกติแล้วคำเพียวๆมันเลยก็คือแบบนี้ wrap ก็คือ wrap spill oh sorry spill ก็คือ spill ไปเลย แต่มันเติม s เพราะว่าแสดงว่าในบางข้อเนี่ย verb จะต้องเติม s และบางข้อเนี่ย verb จะต้องเป็น past tense เพราะว่าเติมเติม ed เข้าไปอ่ะ Before you read each sentence, I would like you to do, uh, look at uh, before and behind, uh, between, sorry, between ดีกว่า between the blank ระหว่าง ระหว่าง the blank ก็คือช่องว่างเนี่ย part of speech มันมันเป็นอะไรบ้าง grow ก็คือ verb such as such as ตัวเนี้ย ตัวอย่างเช่น corn wheat rice for food อันเนี้ยข้าวโพด ข้าวสาลี แล้วก็ข้าวสำหรับอาหาร ดังนั้นอันนี้ให้เราเดาไว้เลยว่ามันอาจจะเป็นคำนาม ต่อมา อะไรก็ไม่รู้แต่เราเห็น scientists scientists เป็นคำนาม เป็นคำนามนะ a hairnet hairnet เนี่ยก็คือตาข่าย ตาข่ายเป็นคำนามเหมือนกัน Around shift to remove to remove เป็น verb ที่เป็น infinitive ดังนั้น มีคำนาม คำนาม มีคำนาม คำนาม และ sentence สุดท้ายมันเป็นจุดเติมจุดแสดงว่ามันต้องเป็น sentence สมบูรณ์ มีคำนาม มีคำนามอะไรก็ไม่รู้แล้ว แต่ยังไม่มี มีประธาน แต่ยังไม่มี verb ดังนั้นจุดนี้จะต้องเป็น verb แน่นอน อ่ะ ข้อ สาม อันนี้ง่ายเลย เห็นแค่แค่คำว่า can ตามหลังเป็นอะไรสักอย่างก็ไม่รู้แต่ไม่ใช่ verb ดังนั้นมี verb ช่วยแล้วก็ต้องมี verb แท้ ดังนั้นช่องนี้จะต้องเป็น verb แน่นอน อ่ะ ต่อมา living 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 ตัวเนี้ยเป็น adjective นะ adjective และ has เป็น verb มันเป็น verb ดังนั้นข้างหน้าเนี่ยมันควรจะเป็นอะไรในเมื่อมันมี verb มีมีมีอ่ามี verb แล้วก็มี predicate ภาคแสดงแล้ว ข้างหน้าจะต้องเป็นประธาน ก้อนนี้ทั้งหมดจะต้องเป็นก้อนของประธานนะคะ ดังนั้นมี adjective แล้ว อะไรที่มันสามารถขยายซึ่งกันและกัน adjective ขยายอะไรได้ ก็คือคำนามนะ adjective กับคำนามเนี่ยมันคู่กัน อันนี้คือการเดาไว้ก่อนนะ ต่อมาข้อ ห้า เห็น the เมื่อไหร่ปุ๊บ article นำหน้าคำนาม แล้วมี in เป็น preposition ตามหลังเป็นคำนามอ่า in เป็น preposition ตามหลังคำนาม ดังนั้นข้างหน้านี้มันมีคำนามหรือยัง ถ้ายังไม่มีดังนั้นตรงนี้จะต้องเป็นคำนามแน่นอน ต่อมาข้อ หก อะไรก็ไม่รู้ to kill เป็น verb infinitive แต่ข้างหน้าเราเห็นว่า harmful เห็น full full เมื่อไหร่ปุ๊บเป็น adjective ดังนั้นเหมือนกับข้อ สี่ เลย adjective อะไรขยาย adjective ได้ก็คือคำนาม คำนามกับ adjective ขยายซึ่งกันและกัน และต่อมา number seven oil ก็คือน้ำมันเป็นคำนาม คำนาม into ocean into เป็น preposition เป็น preposition นะอ๋อ แล้วเราสังเกตนะว่าปึ๊บปึ๊บเห็น verb ไหม มันมี verb หรือยัง จะมี verb หรือไม่มี verb มันจะสำคัญไหมดูที่ข้างหลัง มันเป็นจุด full stop แสดงว่ามีจุด full stop เมื่อไหร่จะเป็นสิ้นสุดประโยค ดังนั้นเป็นประโยคสมบูรณ์ มันเป็น sentence มันมีประธาน when อันนี้มันเป็นสอง sentence แล้วนะ many fish die อันนี้เป็น verb ที่ส่วนของ sentence ที่หนึ่ง when oil อันนี้เป็น sentence ที่สองแล้วนะ ก็คือ oil ก็คือคำนาม ตามหลังด้วย into preposition อะไรก็ไม่รู้ ดังนั้น sentence ตัวที่สองเนี่ยมันมี verb ยัง ถ้ายังไม่มีแสดงว่าตัวนี้จะต้องเป็น verb แน่นอน และ the last sentence เห็น verb to be are verb to be นะ ส่วนใหญ่แล้วนะ อะไรที่มันตามหลัง verb to be to insects to insect อันเนี้ย to ตามหลัง to เนี่ยไม่ใช่ verb แล้วนะ เป็นคำนามอ่าดังนั้นไม่ใช่ว่าตามหลัง to เมื่อไหร่ปุ๊บเป็น verb ทันทีนะ บางอันก็เป็นคำนามก็ได้นะคะ บริบทนี้เห็น verb to be เมื่อไหร่ปุ๊บให้เราเดาไว้เลยว่าข้างหลังจะต้องเป็น adjective อ่ะเดี๋ยวเรามาดูลองทำสักสี่ข้อและอีกสี่ข้อให้เราดู by yourself ลองทำลองทำเป็นการบ้านนะคะอ้าวโอเค the first we grow we grow เราปลูกอะไร such as ตัวอย่างเช่น ข้าวโพด ข้าวสาลี หรือว่าข้าวสำหรับอาหาร โอ้อันนี้ง่ายเลยเมื่อกี้เราทำไปแล้วก็คือ crops เราปลูกพืชหรือว่าธัญพืช ตัวอย่างเช่นข้าวโพด ข้าวสาลีสำหรับเป็นอาหาร ต่อมา in nineteen ninety-four in Australia ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ที่ออสเตรเลียนะ scientists นักวิทยาศาสตร์เนี่ยได้ทำอะไรกับ hairnet ตาข่าย around sheep sheep ตัวนี้ก็คือแกะ to remove remove ก็คือเอาออก the wool more easily อ้าวคำว่า wool นะ wool เนี่ยแปลว่าขน ขนสัตว์ เราจะชินคำว่า fur ไหม fur ขนสัตว์ก็คือ fur ขน fur fur คือขนสัตว์ อันนี้มันต่างกันนะสองคำนี้ มันขนสัตว์เหมือนกัน แต่ว่าคำว่า wool เนี่ยส่วนมากแล้วมันจะใช้กับขนสัตว์ที่มันเป็นแบบหนานุ่มแล้วก็หยิกหยิกงอเหมือนกับขนแกะ ส่วนมากอ่ะเราเราจะไม่ใช้คำว่า fur ในบริบทของขนแกะนะ แต่เราจะใช้คำว่า wool แทน ส่วนคำว่า fur นี่จะใช้กับขนสัตว์ที่มันเป็นแบบ normal เป็นแบบปกติ เช่นขน fox ขนสุนัขจิ้งจอกก็จะใช้คำว่า fur ก็ได้นะคะ ซึ่งก็บอกมาเขาทำอะไรกับขนแกะ คำตอบก็คือ wrapped wrapped เขาห่อนักวิทยาศาสตร์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ เนี่ย ที่ออสเตรเลียนักวิทยาศาสตร์ได้ห่อ เอาตะข่ายเนี่ยไปห่อ ห่อแกะไว้ เพื่อที่จะเอาดึงขนแกะออกมาให้มันง่ายมากขึ้น เดี๋ยวถ้าเกิดเราไปอยู่ในไปอ่านใน reading เนี่ยเราจะเข้าใจมากขึ้นนะคะ ต่อมา Today some Australians don't have to cut the wool of sheep. ทุกวันนี้เนี่ยคนออสเตรเลียเนี่ยไม่จะไม่จำเป็นที่จะต้องแบบตัด ตัดก็คือไถขน ถ้าเป็นเหมือนกับแบตเตอเลี่ยนของผู้ชายที่เราเขาเขาไปใช้ไถขนไถผมอ่ะ เขาไม่ต้องแบบไถขนแกะออกแล้ว เขาสามารถที่จะทำอะไร ด้วยมือ by hand ก็คือ they can peel เขาสามารถลอกหรือว่าดึง ดึงเอาขนแกะออกมาด้วยมือของเขาเองได้ ต่อมา number four every living has D N A อันนี้นะ ดี เอ็น เอ ดี เอ็น เอ เนี่ยประกอบไปด้วยยีน และ ดี เอ็น เอ ก็อยู่ในเซลล์ เซลล์ตัวนี้เป็นคำนาม living living cell ก็คือเซลล์ที่ยังมีชีวิตอยู่ living ก็คือยังมีชีวิต ก็คือ every living cell ทุกๆเซลล์ที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยจะต้องมี ดี เอ็น เอ อ่ะ ส่วนข้อที่เหลือเนี่ย ให้นักเรียน do by yourself. I believe you can do it. อ่ะ everyone เดี๋ยวเรามาทำ exercise B พร้อมๆกันนะคะ on page one forty หน้า หนึ่งสี่ศูนย์ นะคะ exercise B เนี่ยให้เรา answer these questions with complete sentences ให้เราตอบคำถาม โดยเขียนให้มันเป็น sentence ที่มันสมบูรณ์นะคะ อ่ะ ข้อหนึ่งนะคะ What is something that you often spill? อะไรที่แบบปกติเลยเราจะทำแบบเราจะทำ spill ก็คือหก เราทำหกบ่อยเลยอ่ะ มันคืออะไรเวลาตอบนะ นักเรียนก็สามารถตอบว่า I often spill I often spill บ่อยครั้งเลยฉันทำอะไรหก ก็เติมสิ่งที่เราทำหกบ่อยๆลงไป เช่น I often spill drinking water หรือว่า I often spill coffee อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ให้นักเรียนเลือกหรือว่าให้นักเรียนหาสิ่งที่เราเนี่ยทำหกบ่อยๆ ด้วยตัวเองนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของนักเรียนเอง อันนี้คือครูยกตัวอย่างนะคะ ต่อมา question two What crops grow in your country? พืชอะไรที่มันที่มันปลูกอยู่ใน พืชอะไรที่มันปลูกอยู่ในประเทศของของคุณนะคะ เวลาเราตอบเราตอบว่าปึ๊บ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  blank blank ไว้แล้วก็ grow grow in my country สังเกตว่าครูใส่วงเล็บตัว s ด้วย พืชชนิดไหนพืชอะไรที่เราแบบปลูกอยู่ในประเทศของเรานะคะอ่ะถ้านักเรียนมีมีมีพืชมากกว่าหนึ่ง ในคำถามเนี่ย แน่นอนเขาเจาะจงเป็นพหูพจน์ก็คือมันจะต้องไม่มีแค่อย่างเดียวอะแต่ถ้าเกิดเราจะตอบแค่หนึ่งก็สามารถทำได้ ถ้าเกิดเราตอบตอบแค่อย่างเดียว เช่น rice grow grows in my country grow ตัวนี้เป็น verb ถ้าประธานมีอันเดียว ดังนั้น verb ก็เลยต้องเติม s แต่ถ้าเกิดว่าเราจะตอบตามที่เขาถามเลยก็คือมันมีพืชมากกว่าหนึ่งชนิดเนี่ย grow ตัวนี้ก็จะไม่เติม s ก็จะเป็น grow เพียวๆ เช่น rice rice corn and corn and wheat grow in my country เป็นต้นนะคะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะ ให้นักเรียนทำทำเอง ต่อมา question three What is the fruit whose skin you can peel before you eat it? Whose ก็คือคำแสดงความเป็นเจ้าของของ who หรือว่า which นะคะ ก็คือก่อนที่เราจะกินเนี่ย เราจะต้องปอกเปลือกมันออกก่อนเนี่ย มันคืออะไร โดยเจาะจงว่าเป็นผลไม้ ผลไม้อะไรนะคะ อันนี้สามารถตอบได้หลายแบบ ซึ่ง เป็นคำตอบแบบง่ายๆเลยนะคะ คือ there is there are มี there is there are แปลว่ามี มีอะไรบ้างที่เราแบบกินแล้วมันต้องปอกเปลือกก่อนนะคะ ก็เช่น สังเกตว่าครูใส่ there is กับ underscore และมี are ด้วย ถ้า is แสดงว่าเราเลือกแค่อย่างเดียวที่เหลืออ่าถ้าเกิดมีหลายอย่างเราก็ใส่ are เข้าไปนะ ถ้าเป็น there is นะ there is banana banana ก็คือมีกล้วยไง กล้วยไงที่แบบต้องปอกเปลือกก่อนกิน หรือถ้าเกิดมีมากกว่าหนึ่งสิ่งก็ there are banana orange mango and papaya อ่ามีหลายอย่างเลยก็เลยต้องต้องเป็น are หรือว่า is จะใส่ there is หรือ there are เนี่ยต้องดูว่าบริบทข้างหลังเนี่ยมันเป็นพหูพจน์หรือว่าเอกพจน์นะคะ ต่อมา question number four What types of things do you wrap?
อ่าเราห่ออะไร เขาถามว่าเราห่อ type ก็คือรูปแบบของสิ่งอะไรที่เราต้องห่อนะคะ เวลาที่เราตอบเราตอบว่า I wrap I wrap ฉันห่อ แล้วก็ตามด้วยสิ่งที่เราห่อนะคะ ตัวอย่างเช่นครูก็ยกตัวอย่างว่า box I wrap box ฉันห่อกล่อง หรือว่า I wrap Christmas present present อันนี้ก็คือของขวัญนะคะ ว่า Christmas gift นะคะ ก็คือ I wrap box or I wrap Christmas present แบบไหนก็ได้นะคะอ่า and the last question whose jeans do you have do you have whose jeans do you have อ่าเรามียีนของใคร ระหว่าง your father's and mother's อ้าวคำนี้นะ it's แสดงความเป็นเจ้าของ อันก็คือแม่อ่าพ่อของคุณหรือว่าแม่ของคุณ มีจีนของใครที่แบบเห็นเด่นชัดเลยอะเวลาที่เราตอบเราเลือกแบบแค่คนใดคนหนึ่งนะ สมมุติว่าถ้าเราเลือกคนใดคนหนึ่งเนี่ย ก็จะก็จะเขียนว่า I have my I have ฉันมี my แล้วก็เลือกว่าจะเป็น mother's jeans หรือว่า father's jean ก็ได้นะคะ เช่น I have my mother's jean แสดงว่ามียีนแม่ที่แบบยีนเด่นเลยอะหรือถ้าเราจะบอกว่า I have มีมีทั้งสองยีนเลยอะครูแบบมีทั้งของพ่อและก็ของแม่ เราก็สามารถตอบแบบนี้ได้ I have both both ก็คือทั้งสองทั้งคู่ I have both my mother's and father's genes มีทั้งของพ่อและก็ของแม่นะคะอ่ะเดี๋ยวเราเนี่ยต้องตอบเป็นของตัวเองนะ ไม่ใช่ลอกตามครูนะ ตอบอ่า by your answer.